สบายดีดิตอนฮับข้าสซุ่ซองน้องตุกสาวลาวซเสนือเด้อสวัสดีค่ะเมื่อนี้น้องตุกก็เป็นมือวันที่เศร้าหาเราน้องตุกกจะได้เดินทางกลับประฏิลาวทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาก็เลยมาบานบานปนิดบานปะเทืองหรือบานย่นเองทุกคนเราก็จะมาอ่าขอบผู้ใหญ่แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเมื่อวานนี้ก็พี่น้อยผิ่นพาไปเที่ยวอ เพิ่นพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปสือของพาคเนาะทุกคนเป็นสือของพาร์เอราหลายตอนมาคือตอนมาคือกระเป๋าเดียวขาขับสองกระเป๋าจ้าเดี๋ยวนี้อ่าเขามาบานปานิทเดียวเขาจะมาขอปานิทแล้วก็ปัดเทืองก่อนกลับบานเนาะทุกคนก็ถือว่าไปมามาไหว้กลับลาเนาะทุกคนเนาะเออบูฮูคำสุภประสิต แมนเด้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไปอ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยู่เลยจ้าเดี๋ยวไปหาคนกันเนาะหาคนไม่เจอหาคนไม่เจอเลยจะได้กลับบ้านแล้วขอ,อยุต่อได้ไหมเนี่ยแต่ว่าคือฝ่าวกลับบ้านไปหาแมพุดคือแมพูดเทศคะตมขายเฮ็ดอ่ะคะตมมัดเยอะๆนะขายแล้วก็น้องตุ๊กน่าจะขามไปเล้าแล้วก็เออน้องตุ๊กต้อง ไปหาสื่อเขื่องเยมไปดองอีกจากสองสามย่างแล้วลงตุกก็จะกลับบ้านเนาะทุกคนโอ้ยห,หอดฟังเล่าแล้วที่รถต้องเมาแน,น่นทุกคนต้องได้กินยาส่วน,นเดินทางม้นนี่ก็พี่น้อยก็สอนลายย่างแล้วก็มาทางนี้ก็ได้สิ่งดีๆกลับไปบ้านเนาะทุกคนบงบสิ่งบางอยาง่างถ่าอัไใดีนลองตุกก็จะไปปรับปรุงโต อยู่ที่บ้านอยู่ที่เฮือนของตุ๊กเนาะ,ะส่วนอันใดบ่ดีก็จะที่ไมแต่ว่าส่วนหลายบ่มีดอกทุกคนแล้วก็อาหารการกินเนาะประเพณีวัฒนธรรมอีหยังเนาะตุ๊กก็จะซึมซับแล้วก็ถ้าอันใดพอพัฒนาตัวเองได้ก็จะเอาไปพัฒนาตัวเองเนาะส่วนมื้อนีเฮาจะมาขอปนันทึกแล้วก็ หลายคนที่น้องตุ๊กหูจักอยู่ในละยองจะกลับไปบานก่อนส่วนที่บริเ้ไปหาเสานุชก็ต้องขอโทษขอนันเดอร์ใบเทือนาน้องตุ๊กมาน้องตุ๊กจะไปหาเนาะขอโทษผี่อูดกับน้องนุชน้องโนโน่เนาะแล้วก็อ่มีหลายคนที่เซตมาทักมาหาว่า ให้หนุตุ๊กไปหาคือหนุตุ๊กยังไม่ได้ไปเด้อเอาไบเถือ่อนานหนงตุ๊กมาอีกเนาะเถื่อนี่คือถือว่าเป็นการลองทางที่จะกลับคนเดียวเนาะทุกคนครั้งหน้าจะกลับมาคนเดียวอีกเนาะทุกคนเพราะว่าครั้งนี้ตามพี่น้อยมาโอ้นี่น,น,นี่นี่เนาะอันใดบอดีด้เพิ่นก่าอ,อันใดที่ว่าตัวเองเฮดบอดีก้ก็เพิ่นก็สต็อปบอสก,ก็สอนเนาะทุกคนเดี๋ยวกลับไปกับิไปรับปุ่มตัวเองเลี้ยวใจ เออปั๊บทั้งตัวปั๊บทั้งหุ่นเนอะทุกคนเดี๋ยวจะสวยๆมาลงทะเลมาครั้งหนึ่งก็คือเป็นขังแรกเดี๋ยวอีกจะมีครั้งต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ท้ายนี้ก็ต้องขอบเจอพี่เออขอบขอบเจอพี่น้อยหลายๆหรือว่าขอบใจพี่น้อยหลายๆขอบคุณทั้งครอบครัวของพี่น้อยทั้งปาตนิปัาเทืองที่พาเที่ยวพากินแล้วก็เพื่อนพี่น้อยเนาะ ที่พากินพาเที่ยวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น้อนงตุกได้ได้พบได้เห็นประเพณีทั้งนี้แล้วก็เพื่นพาเที่ยวพาชม ลายสิ่งหลายอย่างดูแลดีแฮงแล้วก็ตอนฮบแบบอบอุ่นมากนะทุกคนขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจเนาะเป็นเด็กบ้านนอกคนนึงท่เบว่ามีโอกาสได้่มาเที่ยวทางฟังไทยทางฟังไทยแล้วก็มาเที่ยวจนอ่าครึ่งเดือนนะทุกคนอยูอสหหอ่สิบหามือสิบห,าห้าสิบหกมือนะทุกคนก่อนกลับบ้านเพื่อนก็นยังยากให้อยู่ต่อเลยแต่ว่าน้องตุกัน คือ <c oughs> เอาฝ้าวียงเนอะทุกคนกับเมนล์ฝ่าวไปสมุดดอกพราะว่าออกจากบ้านมากะสืเวลาสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วออกจากบ้านตังเต้วันที่แปดเดือนสิบสองไปเลาะไปเที่ยวตั้งแต้ตังเต้ยูเลาาจนหอดอฟังไทยเนาะทุกคนเนะาะค่ใช่ใจอีกอย่างคือพี่น้อยเป็นคนซัพพอร์ตเนาะทุกคนเนาะต้องขอบใจเลยไล่ <c oughs> ขอบคุณหลายๆเนาะที่พา้องตุ๊กมาเที่ยวมาให้หูประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่บบเคยเห็นบบเคยได้พบเนาะแล้วก็การเห็นหูสิ่งใหม่ๆของตุ๊กก็ยังมีอีกหลา่ๆย,ย่างเลยทุกคน ได้ข้อมูลใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากผุคคลบางสิ่งบางอย่างน้องตุก๊กอาจจะเฮ็ดบ่ถึเฮ็ดผิดพลาดก่น,น้องตุ๊กก็เขาโทษทางผู้ใหญ่ทั้งนี้เนะาะค่ะขาโทษพี่น้อยแล้วก็เขาโทษหลายๆคนที่แบบเออน้องตุก๊กไปหาเนาะอาจต่ ต้องขอบเจอพี่น้อยกับบันครอบครัวของพี่น้อยหลายๆที่ให้น้องตุ๊กได้มาเห็นทะเลขังแหลกในชีวิตเนาะส่วนนี่น้องตุ๊กพูดร้ายเกินไปน่ะเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งสวนขังสุดท้ายแล้วก็จะมีขังต่อไปเนะาะทุกคนี๋ยวก็ขอบมาขอบมาลาอันผู้ใหไงทางพังไทยเนาะ,นนะแล้วก็ลาเอซเดี๋ยวไปเจอกันยู่ทีลาวด้เดือ ไปอยู่ยเหลอไปไหนหมดรถป่าไม่อยู่ ยังไม่อยากให้กลับนะจะกลับปะแล้วก็จะกลับแล้วเดี๋ยวมาใหม่เนาอไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่สิบห้าวันสิบหกวันกับวันที่กลับนี้ครึ่งเดือนนานมากเลยนะแบบไหนไรูถ่ายเราเตี้ยจะไม่เตี้ยจ้าไม่เตี้ยไม่เตี้ยเลยจ้านี่ปันี่ซื้อเดี๋ยวมดูในยูทูบกับ มียายมูนด้วยนะโทษสับมาโทษสับเชื่อไหมโะเดิดด้วยดู่าใอต้องพิมดูนะพดเอเด็กเจอเหรียญไปเลยอ่าอไม้เอาไปขายหรอเอาขายเหลือแต่แข็งแข็งเอ้ยมนแข็งเท่าไหร่ท่อนๆมีนกมีโหกินได้เลยอ่ากินนีนไปก่อจะเอาอันนี้จะกินมีเหลืองโอเค ก็เสียวแบบใหม่แบบหอมหอมใบตองหอมใบตองจเอาจานมาใส่ก่อนเดี๋ยวเดีไปเอาจานมาใส่ก่อนมาวัานนี้ต้องมีของกินถ้าไม่มีของกินไม่ถือว่าไม่ถือว่านนี้ใช่วันนี้ทำอร่อยแล้วก็หาแนวอร่อยอร่อยมาให้กินอีกกินมาให้เาีแต่งเดี๋ยวเดินทางเดินทางน เจี๊ยเจีเียเียเยมุ้อเยมื้อก็่อ้าว่ยนอะเจี๊ยเนว่อ้าวเสวัสดีค่ะป้าขาวันนี้กินหมูหมกิาหรือเอมอินเนี่ยดาขาวอะมู่ี่น่เเอามากินนี่ไอเมบนม่สวัสดีค่ะป้าโอ้หอะไรเนี่ยของฝากจากบ้านไข่ กล้วยกวนกล้วยกวนท็อฟรีโออะไรวะสับปปรดกวนของดีมั่นค่ยเนี่ยเขามาแปรอลูกเป็นนี้อร่อยมากอร่อยมากขอบคุณมากๆค่ะแม่ชิมให้เด็กๆอะไรเลยขอบคุณค่ะของฝากนะคะปลาเตืองเอาให้ อร่อยมากมอร่อยมากๆไม้แบกกลับไม่ไหวเลยนะตอนตอนมากระเป๋าเดียวพากับ2กระเป๋ายังยังไม่ยิวอีกไปไ่มีโอกาสมาไม้สงการสมการ จะร้องไห้ตามเหรอกลับใจเดิมปฏิเดิมไม่ต้อดีนะเดินทางก่อนใครขอบคุณกอลขอบคุณที่ดูแลนะคะอาหารกินเดาขนมเทียนให้กินนิดหน่อยเพราะเทียนอาบน้ำเพาะเทียนอาบน้ำเราผัดครอบระเทียงเลยเด้อเดี๋ยวนุไปใส่เก็บยิ้มกันเลยไม่มีโอกาสหนูมาเที่ยวอีก

อยู่ไหน,ไหนตรงไหน,นออกห้าโมงหนูต้องออกไปก่อนหชัว่วโมงปะเทืองอลูกกลับก่อนเดอขอบใจเลยหลายที่ดูเล <laughs> แล้วก็ดยจะบริย่อนกลับมาแล้ว ไปเลยไปเลยกลับก่อนเนิบประเทืองเนอบขอบใจลายๆส,สยีดูแลมาเก็บมาแคน <laughs> ไม่ให้ไปซะ,ะ,ะแล้วป้าแหม่มอยู่ไหมอยู่ลูกุนตู้เข้าไปแล้วเดินอ้อมเดี๋ยวเขาแล้าต่างตรงไหนอ๋อ อ้อแม่อมตรงนี้ใช่ไหมอ๋อแม่เอ็มจะกลับแล้วนะคะโชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากนะคะไม่ไปมีโอกาสไปเที่ยวบ้านหนูนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะเลยขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะไม่ได้ย้อนกลับมาแล้วโอเคบายดีจ้ากลับแล้วไปมีโอกาสไปเที่ยวลาวเด้อโอลยตายจ้าโอเคบอกแม่คิดถึงนะเด้อคิดถองคกันฝากสวัสดีด้วยจะเอาเดิมหน่อไมาใต้หอยใหญ่มานะ โอเคอัดชุดสวยๆนะ, <S <S ะเดี๋ยวจะผากมาให้ค่ะ okay, ไปแล้วนะ <S <S ทุกคนหลังจากที่น้องตุ๊กได้ลำล่าอันปลาปลาน้องคือปลาเถืองปลาเมมแล้วพี่น้อยก็เลยพาน้องตุ๊กมาไว้หลวงปูทิมก่อนจะกลับก่อนจะเดินทางเนาะทุกคนเนาะวัดหลวงปูทิมเป็นอ่ผาผอาจานเนื้อเป็น บัตรที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนละย่องเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊ก,ก็เลยว่าเออพี่น้อยพามาพามาไวก่อนกับบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้น้องตุ๊กจะต้องเดินทางออกจากประเทศไทยออกจากระยองไปหวัดน้องคายก็น่าจะหัดน้องคายพรุ่งนี้เช้าเนาะทุกคน พรุ่งนี้เช้าแล้วก็จะหอดน้องคายแล้วก็จะขับไปเวียงจันน้องตุกอาจจะอยู่เวียงจันสักสองสามมือได้ทุกคนทุกคนมื้อนี้คือมือที่น้องตุกจะกลับจริงๆเนาะทุกคนพี่นานยก็เลยพามาแหววงฟูทิมวัดหลวงปูทิมทีม่ศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนแล้วก็น,นี่ก็คือบ,อบอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะของเมืองระยองสว่างขวางมากวัดเยอม,มาก ตั้งแต่มาคือทำบุญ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 เลยทุกคนท like ุกคนในนี่เฮากระเขามาในโบสถ์หรือว่าในปอนที่เป็นไฮไว้ให้กาบและทุกคนตั้งแต่ทางมานองตุกอาจจะไปทายตองตรเขามาทายทางในเลยเนาะคือรู้ลามากทุกคนคือแบบอ๋อเป็นทีนาเคาหลบมมากเลยเนาะทุกคนวงโปรทีม คือสวยมากเขาว่าทางในลวดลายอย่งคือแบบสวยแล้วก็มีน้ำมนออกมาออกก็ยิ่งยิ่งไงยยอลังการเน่ทุกคนเนี่ยว้าวสวยสวยสวยดีใจที่ได้มาก,กมาวันทุกคนเด๋ยวนี้เราก็อยู่ที่ทีศูนย์เจ็ดกำลังสกปบบากพี่น้อยมาส่ง เดี๋ยวพินายเดอ้อมาทุกอยากไปเที่ยวสมเหนือไปไประหาอีกเด้อจัดใจหายเวฟอยู่มาตั้งสิบห้าเมื่อเนาะอยู่กันมารวมๆสองเดือนได้เนาะทุกคนนี่ก็จะ้งแย่งง่ายกันเนาะขอบเจ้าเด้ไ <ป S 1> อไปสมเหนือแล้วก็ประหารเดินทางแสนแพง I คิวหกวันกับวันกลับเนาะ คนเนี่ยน้องตุ๊กมาหอดลาวละเดอมาหอดตอนอ่าสิบโมงมาหอดห้อง้องสายสิบโมงเนาะทุกคนห้อง้องสายนี่ก็คือห้องที่น้องตุ๊กมาอาศัยอยู่ส้วงที่เยี่ยนตัดหนิบเนาะทุกคนแล้วก็มาเบิ่งกระเป๋าของตุก <c oughs> นนกงต๊กอันนี้คือกระเป๋าของตุ๊กอันนี้คือกระเป๋าของตุ๊กแล้วก็ขนมที่พี่น้อยซื้อเครื่องฟากลายอย่างเลยที่พี่น,าน,ายอยนอ้อยซื้อเนาะทุกคน เอาไว้ไปตอนนั้นร้านแล้วตอนนั้นตอนตอนน้องไม่ไปตอนแม่พูดพอภัยเนาะทุกคนเนาะคือแบก <laughs> แบกไม่ไหวเลยค่ะแบกหนักมากแบกแบบไม่วาดไม่ไหวค่ะ <laughs> เดี๋ยวนยองตุก,กะหากะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวสองตุ๊กกะเสียออกไปหนอกน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะไปทําธุระทําธุระหรือว่าไปเวียกน้อยนึงไก องทุกยากฟ้าขาต้มไหกันปลานิดเรือปลาหนิดรือขอพวกพี่น้อยได้กินเนาะทุกคนเนาะ,ข,ะข่าต้มคือแม่พุธจะเฮ็ดแค่ปีละครั้งเนาะทุกคนปีปีละครั้งปีละครั้งจะเฮ็ดส่วงเดือนนี้แหละเดือนมกราหรือกุมภาเนาะทุกคนเนาะเอาตามถี่ตุจจีนเผินมีก็เลยยากฟ้าขาต้มไปให่กินเนาะก็เลย น้องตุ๊กวาจะมาเที่ยวยวนเวียงจันทนี่ยฮะเพื่อนสักสองสามวันเนาะถึงจะกลับซ้ำเหนือช่วงนี้ซ้ำเหนือกันหนาวหนาวเลยทุกคนบุหัวเพื้นที่ทางอื่นจะจะหนาวคือกันบอกแต่บ่หัวว่าน้องตุ๊กฟากอ่าขาบตุ่มไปเพื่อนจะทันไหวบ่เนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กมาหัวกทีสหกเนาะเม่น่าจะพากอ่าขัตุ่มมาให้กับประมาณวันทีสับเจ็ดทอมอิดจะพัก อ่ายนหรือว่าเครื่องบินมาเนาะมาเวียงจันทร์แล้วน้องตุ๊กจะขามไปฝากอยู่ฟังไทยแล้วก็หอดละยองอีกวันต,ต่อไปเนาะทุกคนแต่ว่าเมืองจากว่าหนำโมกมันหลายเกินเนาะทุกคนหนำโมกมันอากาศหนาวอะนะมมกมันหลายเลยยนหันลงบได้เนาะทุกคนมือมือนี่เนาะวันที่สิบหกมันลงบได้ลงลงบได้ยนลงบได้ก็เลยว่า ด้พากรถเมย์น้องตุกกตง๊กฤทลิ์ต้องในทา่านทุกคนเนาะต้องในถ่าถ่าไปเอาเครื่องแล้วก็ฟากรถเมย์กลับมาเพราะว่าต้องเส้ร์เวลาอยู่ก็ถือว่าสองมือนเนาะทุกคนก็อนจหอดจำก้อนจีหอดเวียงจันทร์แล้วก็เสิร์เวลาอีกหนึ่งวันอ่าก้อนจะไปหอดระยองก็เป็นสามวันเนาะถึงเสื้อเวลานาน,านมากเนาะทุกคนเนาะส่วนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ขอโตไปอ่า ออกไปหากินเขากินหนามก็กน,นอนคุณหนะหากะมาหวัวทอ,งแ,ะะอ,องแล้วก็อาบนามอาบยังเล่าจะออกไปกินขขากินหนามแล้วออกไปหนอหรือว่าบางบางทีก็จะกลับมานอนพัก่อนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กะเขอลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองซาระเสนอเด้อมาดูคลิปมาเมืองคลิปเป็นกำลังเจอห้งน้องตุ๊กเด่นเนะบายบายไปแล้ว